สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเฟซชาวยูทูบทุกท่านครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกครับ เมื่อวาน โอ้ ตกแฮงเลยครับ เบิ่งทางเข้าสวนดิ น้ำแฉะ เมื่อวานตกแฮงครับ เมื่อวานตก โอ้ ตกบักเป็นชั่วโมง เฮ็ดบาปพี่น้องเฮ็ดนา มื้อเช้านี่ก็ตกครับ โอ้โจ้ โอ้ มันมื่นครับ น้ำ ทางเข้ายากครับ มื้อเช้านี่ก็ตก มื้อเช้าก็ตกแฮงครับ แต่ว่าตกบ่โดน ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่เมื่อวานนี่ตก โอ้ ทางยากยาก โอ้ ย่างใกล้ต้นมะพร้าวบ่ได้ แตน แตนก็หลายครับ แตนก็หลาย มื้อเช้านี่ก็ตกแฮงนำ พี่น้องตากข้าว เอ้ย พากันเก็บข้าวเลย ยังบ่ได้เกี่ยวก็มี ข้าวล้มหมดเลย เบิ่งนาข้างๆ ครับไป มันข้าวมันล้มหมดแล้วครับนี่ มันถืกฝน เกี่ยวยากครับ อันนี้รถเกี่ยวก็เกี่ยวยาก คนเกี่ยวก็บ่อยากเกี่ยว ครับ เข้าเบิ่งข้างในครับ โอ้ ยากๆ ครับ แฉะเนาะ มันจื้น เมื่อวานนี่ก็ตกแฮง ตกแฮง ถือว่าแฮงเลยแหละครับ ตกโดนนำเมื่อวาน ประมาณ 5 โมง 5 โมงแลง มื้อเช้านี่ก็ตก ประมาณช่วงตี 4 มาเลยครับ ตกรินๆ มาเลย ตี 4 แล้วก็มันสิมาหนักช่วงตี 5 กว่าๆ นี่ แฮงเลยครับ ฝนตกแล้วจั่งซี้แหละครับ ตกแล้วก็อากาศก็ดีแน่ แต่ว่าซุมมันยังบ่ได้เกี่ยวข้าวติเนาะ ข้าวมันล้มหมดเลย แต่มื้อเช้าเขาบ่ได้มากรีดยางมื้อเช้า ฝนมันตก นี่ครับ เฟียงนี่เขาหวงเลยครับ เฟียงเขาหวง เดี๋ยวเขาสิมาเอารถมาอัด รถมาอัดไปให้งัวครับ นี่เฟียงที่ว่ารถเกี่ยวแล้วนี่ครับ เดี๋ยวน้ำมันแห้งปุ๊บ เขาก็สิเอารถมาอัด อัดเฟียง เอาไปขาย เอาไปขายหรือเอาไปให้งัวนะครับ แถวนี้เลี้ยงงัวหลายอยู่ สมัยก่อนเนี่ยเอาได้สบายเลยเฟียง เกี่ยวข้าวแล้ว แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เลย เขาบ่ให้เลย หวง หวงให้งัว เพราะว่าไอ้พื้นที่เลี้ยงงัวมันบ่ค่อยมีแล้ว เพราะเขาเฮ็ดนาเสร็จแล้ว เขาก็ได้ปลูกมันปลูกหยังกับนาเลย เขาเอิ้นมันอะไรครับ มันคือเขาเอิ้นมันนา ปลูกป่านา ครับ เงียบปิดเลยบัดนี้ <laughs> ดีอะฝนมันเซา ถ้ามันตกมันมืดก็ตายเลย พี่น้อง ครับ ทางกะแฉะครับ ทางแฉะ ทางจืด โอ้ ฝนแฮง ทางพุ้นตกบ่น้อ ทางพุ้นน่ะ ให้ตกเด้อ แถวกาบเชิง สุรินทร์เฮา โอเคครับผม แวะมาเบิ่งสวนเนี่ย ฝนมันตกเมื่อคืน เมื่อวาน เมื่อวานกับเมื่อเช้า เฮ้ย แม่น้อยหนึ่ง โอเคครับผม โอเคครับ ครับผม มาบอกกล่าว เอาบอกกล่าว เล่าแจ้งเกี่ยวกับฝนฟ้าครับ ฝนฟ้าทางพี้เนาะ โอเคครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ สำบายดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สำบายดีครับผม ขอบคุณครับ